หนูไม่ได้มาไลฟ์นานเลยนะคะ แต่ว่าหนูพยายามจะมาไลฟ์ทุกวันนะ ต่อจากนี้แต่ว่าถ้าหนูขึ้นไปถือศีลหนูก็จะไม่ได้มาไลฟ์หรือติดภารกิจก็อาจจะไม่ได้มาไลฟ์นะ แต่จะพยายามมาไลฟ์บ่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้บางคนก็ขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี รายปีมาในตอนที่หนึ่งยังไม่ได้เปิดเนาะก็ก็ไม่ได้เข้ากันไปหลายคนวันนี้หนึ่งเปิดนะคะ ใครอยากเข้าพิมพ์รวยหนึ่งแคปหน้าจอทักไลน์ที่ปักหมุดนะคะ อยู่อยู่ในกลุ่มเดิมอยู่แล้วอยู่เหมือนเดิมปกติเลยค่ะ กลุ่ม วี ไอ พี รายปีต่างจากกลุ่ม วี ไอ พี ปกติยังไง กลุ่ม วี ไอ พี ปกติลงแนวทางเหมือนกันฮานอยลาวรัฐบาลไทยเหมือนกันค่ะ แต่กลุ่ม วี ไอ พี รายปี กรณีรัฐบาลไทยหนึ่งลงในกลุ่ม วี ไอ พี ปกติลงหนึ่งชุด แต่ในกลุ่ม วี ไอ พี รายปีหนึ่งจะลงเลขของหนึ่งเลขธูปปู่แล้วก็เลขอาจารย์นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ หนึ่งจะไม่ได้ลงหนึ่งจะไม่ได้แบบว่าลงทุกอย่างไปในกลุ่ม วี ไอ พี หลักนะคะ ในกลุ่ม วี ไอ พี ที่เป็นกลุ่ม วี ไอ พี ปกติเนาะเพราะว่าบางทีมันไม่ทันนะคะ อาจารย์บอกมาหนึ่งก็ต้องหนึ่งก็ลงเลยอย่างเงี้ยแล้วคือกลุ่ม วี ไอ พี รายปีอ่ะก็ยังอยู่กันไม่เยอะนะคะ อยู่กันไม่กี่ร้อยคนนะคะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้หนึ่งก็ลงได้พูดคุยเมาส์มอยเล่าความฝันเล่าอะไรให้ฟังแบบเอ้ยเจออะไรมาไปถือศีลเจออะไรบ้างก็ได้พูดคุยกันอะไรเงี้ยคือใครไม่สะดวกเข้าสามารถอยู่กลุ่มเดิมได้เพราะได้แนวทางเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะต่างกันตรงที่ว่าอย่างวันเนี้ยหนึ่งได้ลาวพิเศษมาลาวตัวได้ลาวตัวตัวตัวพิเศษมาอย่างเงี้ยหนึ่งก็จะลงในกลุ่ม วี ไอ พี รายปี แต่หนึ่งจะไม่ได้ลงในกลุ่มกลุ่ม วี ไอ พี ปกตินะคะ แต่ลาวหนึ่งก็ลงในกลุ่ม วี ไอ พี ปกติฮานอยลาวรัฐบาลไทยหุ้นหนึ่งลงเหมือนเดิมปกติเลยค่ะ แต่แค่ในกลุ่ม วี ไอ พี รายปีอ่ะมันจะเป็นแบบอย่างเช่นอ่าหนึ่งได้อาจารย์หนูขอลาวหน่อยได้ลาวนี้มาจากอาจารย์หนึ่งก็จะเอาลาวอันเนี้ยมาให้กับ วี ไอ พี รายปี เอ่อก็คือ วี ไอ พี รายปีก็จะมีความพิเศษกว่า เพราะว่าเรานำรายได้ตรงนี้ไปต่อบุญด้วยการไปทำบุญนะคะ ไปทำบุญไปช่วยเหลือคนต่อใครอยากเข้าพิมพ์รวยหนึ่งแคปหน้าจอแล้วทักไลน์นะหนึ่งรับแค่ห้าสิบคน ใครอยากเข้าพิมพ์รวยหนึ่งแคปหน้าจอแล้วทักไลน์นะคะหนึ่งรับแค่ห้าสิบคนนะ เพราะว่าไลฟ์นี้รับแค่ห้าสิบคนนะคะ ติดโควิดบอกจะโอ๊ย ขอให้หายไวๆนะคะ พี่ตัวเล็กๆ แต่ทุกอย่างใหญ่ๆนะคะ หนูเชื่อว่าพี่ใหญ่มากแน่ๆแวะมาดูเฉยๆขอให้หายจากโควิดไวๆขอให้ปลอดภัย ขอให้ไม่ลงปอดนะคะ เพจปิดกั้นบ่อยมากเลยค่ะแม่ เพราะว่าเอ่อที่เพจเพจหนึ่งอะถูกรายงานเนาะแล้วก็เพจปลอมเยอะ Facebook เขาก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนคือเพจจริงอันไหนคือเพจปลอมนะคะ มันก็เลยโดนปิดกั้นบ่อยมากใครอยากเข้าพิมพ์รวยหนึ่งแคปหน้าจอแล้วทักไลน์นะคะใครอยากเข้าพิมพ์รวยหนึ่งแคปหน้าจอแล้วทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะ ใครอยากเข้าพิมพ์รวยหนึ่งแคปหน้าจอแล้วทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะ งวดที่แล้วแตกสามตัวแตกสองตัวกลุ่ม วี ไอ พี กรีดมากได้ตรงได้โต๊ดได้ ถูกกันแปดหมื่นห้าหมื่นถูกกันหลายแบบเป็นแสนก็มีหนึ่งก็ดีใจด้วยนะคะคือใครแบบใครที่เป็นแบบคนชอบเล่นเนาะอย่างหนึ่งหนึ่งก็เป็นคนมักเล่นเนาะหนึ่งหนึ่งมักเล่นหนึ่งก็มักแหมย่ำเล่นแล้วก็ได้เว้าน้ำกันไปเออเลขเขากับหัวกันเลขเขากับหัวกับกรีดน้ำกัน จริงจักสี่แหมมันมันมันม่วนแหมพี่น้องกำลังกลับค่ะเพราะว่าเออหนึ่งอยู่สามวันนะคะวันนี้หนึ่งลากลับเพราะแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าขึ้นอีกสามวันแล้วก็เดือนต่อไปขึ้นอีกสามวันค่ะ
โอ้ยสามสี่
ใครอยากเข้าพิมพ์รวยหนึ่งแคปหน้าจอแล้วทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะคือ วี ไอ พี รายปีอ่ะลูกค้าจ่ายรอบเดียวไลน์ลูกค้าจะเด้งหลุดจะหลุดออกจากกลุ่มอะไรคือก็อยู่ในนั้นเลยแต่ถ้าเป็นกลุ่มปกติอ่ะลูกค้าซื้อของปุ๊บถ้าไลน์เด้งหลุดออกจากกลุ่มลูกค้าต้อง ซี เอฟ ของใหม่เพื่อจะได้เข้ากลุ่มแต่กลุ่ม วี ไอ พี รายปีไม่ใช่ลูกค้าเสียเงินมาแล้วลูกค้าไม่ได้อะไรเลยไม่ใช่นะลูกค้าได้เข้ากลุ่มลูกค้าได้ของอนุโมทนาบุญได้ทำพิธีสวดพลิกดวงชะตาฟรีได้เอ่อของที่ของของของมงคลนะคะจากอาจารย์ซึ่งแต่ละรอบหนึ่งก็ไม่รู้ว่าอาจารย์จะให้อะไรมาเนาะหนึ่งก็ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้นะคะว่าอาจารย์จะให้อะไรมาสวัสดีพี่พรณภาค่ะคิดถึงแม่ไม่ได้มาไลฟ์หลายวันเลยไม่ได้มาไลฟ์หลายวันพยายามจะไลฟ์ทุกวันเลยนะคะ เข้าไปแล้วแต่ไม่มีใครตอบไม่มีใครส่งอะไรมาเลยค่ะเอ่อเวลาที่เข้าไปแล้วรบกวนอ่านให้ครบด้วยนะคะว่าลูกค้าจ่ายค่าเข้ากลุ่ม วี ไอ พี รายปีแล้วลูกค้าจะต้องทักไลน์ต่อเพื่อให้หนึ่งดึงเข้ากลุ่มนะต้องแจ้งสลิปต้องแจ้งสลิปในการโอนเงินเพื่อทักให้เพื่อให้เพื่อทักให้หนึ่งดึงเข้ากลุ่มนะเพราะว่ากลุ่ม วี ไอ พี รายปีหนึ่งเป็นคนดูแลเองเป็นคนตอบเองทุกเคสนะคะหนึ่งเป็นคนดูแลเองเป็นคนตอบเองเนี่ยหนึ่งยังไม่ได้ตอบเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งไลฟ์อยู่ไลฟ์เสร็จหนึ่งก็จะตอบใครอยากเข้าพิมพ์รวยหนึ่งแคปหน้าจอทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลย ใครอยากเข้าพิมพ์รวยหนึ่งแคปหน้าจอและทักไลน์ได้เลยค่ะ โอ้โหงวดที่แล้วหนูให้ลาวหนูก็ให้หน้าไลฟ์นะคะลาวหนูก็ให้หน้าไลฟ์นะ เจ็ดเก้าหนึ่งหกนะคะลาวงวดที่แล้วให้หน้าไลฟ์เจ็ดเก้าหนึ่งหก ก็สามตัวนะคะ แต่ถ้าแม่บอกว่าแม่ยังไม่ถูกเลยอะเราอาจจะดวงไม่สมพงษ์กันนะคะอันนี้หนึ่งก็คิดคิดในแง่แบบตรงๆเลยเนาะเพราะบางทีคนเราบางทีดวงมันไม่สมพงษ์กันจริงๆนะมันมีจริงๆนะแต่บางคนคือแบบเออกูตามใครก็ไม่ถูกมาเจอหนึ่งแล้วก็ถูกดวงถูกกันก็มีติดโควิดทุกคนค่ะที่บ้านเด็กสามคนคุณมาริตาขอให้หายป่วยไวๆขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะเขาติดโควิดเพิ่งจะได้ดูคุณมาริยาขอให้ปลอดภัยไม่ลงปอดหายเร็ววัน ขอให้โควิดเนี่ยจริงๆอ่ะ ไม่อยากให้หายป่วยแต่จริงๆแล้วอยากให้โควิดมันหายไปจากพวกเราเลยเพราะว่าตั้งแต่มีโควิดเนี่ยหนึ่งมีความรู้สึกว่าผลกระทบมันเกิดขึ้นกับทุกทุกภาคส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นคนทุกชนชั้นเลยแต่คนชนชั้นบนเขาก็อาจจะไม่ได้กระทบอะไรมากเนาะคนชนชั้นล่างอย่างอย่างคนชนชั้นล่างคนชนชั้นกลางอย่างเราเราอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเออมัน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 มีผลกระทบนะ หนึ่งอ่ะอาจจะไม่ได้กระทบมากไม่ได้รู้สึกว่าแบบเออเดือดร้อนมากแต่แต่ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นคนรอบข้างคนรอบตัวคนในหมู่บ้านคนรู้จักเอ่อลูกน้องอะไรเงี้ยที่เขาได้รับผลกระทบนะคะ อ๋อขอลาวันนี้กำถ้าแม่นจริงไม่ให้นะคะให้ในกลุ่ม วี ไอ พี ค่ะไม่ให้ค่ะไม่ต้องมาท้าค่ะไม่ให้ค่ะเพราะว่างวดที่แล้วแตกสามตัวค่ะงวดที่แล้วใครได้สามตัวบ้างคะงวดที่แล้วหนึ่งให้สามตัวจริงไหมใครที่ได้รีวิวขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยทักแล้วเงียบเลยรอแอดมินตอบแป๊บหนึ่งนะคะรอแอดมินตอบแป๊บนึงนะสวัสดีพี่กบค่ะมันส่งกันตลอดสวัสดีพี่กบค่ะพี่กบแล้วหนูจะไปฉีดหน้าเนี่ยหนูจะไปฉีดเอ่อ จะไปฉีดฟิลเลอร์จะไปฉีดฟิลเลอร์หน้า เหมือนกับซื้อเว็บไหนถูกก็ต้องซื้อเว็บนั้นอันนี้เรื่องจริงพี่เพราะมันจะเว็บแต่ละเว็บก็ดวงไม่ถูกกันใช่ปะแบบโอ้ยสีนี้ถูกโฉลกเราสีนี้ผิดโฉลกเราเลยถ้าถ้าบ่อยๆแล้วแบบเปลี่ยนแม่งเลยเชื่อเหอะ เปลี่ยนเลยได้อยู่ค่ะสามตัวโต๊ะขอบคุณมากๆเลยค่ะเดินทางปลอดภัยขอบคุณนะคะแม่ตอนนี้ติดโควิดอยู่อยากให้แม่ช่วยค่าข้าวค่ะเอ่อ คือจะบอกว่ายังไงอะหนึ่ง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 แจกเป็นพักๆนะเพราะว่าถ้าแจกตลอดหนึ่งจะโดนอะไรอะคือเสียงอะไรอ๋อดึงลงมาเหรอ ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี รายปีพิมพ์รวยหนึ่งนะคะใครที่ได้สามตัวจากงวดที่แล้วสามตัวสองตัวรบกวนรีวิวขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยว่าหนึ่งให้จริงไหมนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าแม่นจริงขอกำบอกบอกให้นะบอกให้นะเราให้ในกลุ่มนะเพราะว่าไม่ต้องมาท้า ไม่ต้องมาท้านะว่า มึงแน่จริงมึงให้กูมาสิไม่ต้องค่ะเพราะว่ามึงหวังได้มึงไม่ได้หวังมึงหวังได้มึงหวังจะได้ไม่ให้บอกให้บอกมักก็บอกบอกเป็นอย่างเด้อ สวยเนาะก็ทำลงแล้วนะสวย เมื่อกี้ ให้จริงค่ะยืนยันกันแม่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เข้าได้แล้วค่ะดีใจจังว่าที่แล้วได้ราวสามตัวตรงห้าบาทขอบคุณพี่จิรายุสุขสวัสดิ์มากๆเลยนะคะ แม่ไปไหนคะเดินมาบอกกำลังกลับแล้วค่ะ กำลังกลับแล้วนะคะได้อยู่สามตัวตรงเลยจ้ะแม่ขอบคุณพี่สุภาพรด้วยนะคะได้สามตัวค่ะงวดที่แล้วขอบคุณพี่ศิระ พัฒสอนนะคะขอบคุณนะคะได้จริงสามตัวขอบคุณพี่กัลยามากๆเลยนะคะแล้วก็อีฉันน่ะเป็นคนให้แนวทางฉันให้ไวมากนะฉันไม่ลีลานะคะฉันไม่ได้มานั่งลีลาแบบใกล้ๆห้าห้านาทีสิบนาทีจะออกครึ่งชั่วโมงจะออกแล้วมาให้ไม่ไม่นะหนึ่งให้เลยนะคะเพราะว่าเลขหนึ่งไม่ได้แบบเป็นเลขที่แบบ คือเราไม่ได้มีสายด่วนวงในกับเขาอะเนาะ สามตัวจริงค่ะขอบคุณนะคะให้แม่จริงขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณนะคะ ใครอยากเข้าก็พิมพ์รวยหนึ่งแคปหน้าจอทักไลน์ถ้าเต็มห้าสิบคนจะไม่ได้รับนะคะต้องแจ้งก่อนนะถ้าเต็มห้าสิบคนจะไม่ได้รับเด้อ ตัวหนึ่งบาทได้ตัวสามตัวงวดนี้เอาสามงวดนี้เอาสามตัวอีกนะ สวัสดีจริงเลยขอบคุณนะคะงวดนี้เอาสามตัวอีกงวดนี้เราต้องสามตัวกันอีก งวดนี้เราต้องสามตัวกันอีกเดี๋ยวเนี่ยวางสายปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จปุ๊บหนึ่งจะโทรหาอาจารย์แล้วอาจารย์หนูขอหน่อยหนูขอหน่อยเน้นๆเลย อาจารย์ขอเน้นๆหน่อย ใครแคปหน้าจอแล้วเออใครใครพิมพ์รวยหนึ่งแคปหน้าจอแล้วทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะให้จริงค่ะขอบคุณพี่ณภาพรนะคะ หนูอ่านภาษาลาวไม่ออก ให้จริงค่ะกลุ่มแตกเลยค่ะขอบคุณพี่จิรายุมากเลยค่ะ